วันนี้นะครับผมจะมาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกผักกูดในกะละมังนะครับ ซึ่งผักกูดที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะครับ ก็จะมีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับ หลายคนเอาไปผัดนะครับ เอาไปต้มจุ่มกินนะครับ หรือว่าเอาไปผัดกับมาม่ากินก็มีอยู่นะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เราจะมา รีวิวนะครับว่าการปลูกผักกูดในกะละมังเป็นอย่างไรครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะครับ หรือว่าพื้นที่ตามหนองนะครับไม่มีนะครับ เพราะว่าผักกูดนี้ถ้าเรารู้อยู่นะครับ ผักกูดจะชอบในพื้นที่ชื้นๆนะครับ ซึ่งถ้าเราจัดบริเวณให้เป็นชื้นๆได้นะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกผักกูดได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนประกอบนะครับ นี่นะครับกะละมังนะที่สำคัญนะครับกะละมังเนี่ยไปซื้อที่ร้านยี่สิบก็ได้ครับ อ่าใบละยี่สิบบาทนะครับ แล้วเราก็มาเจาะรูครับ เจาะรูข้างๆหน่อยครับ เพราะเผื่อฝนตกนะครับ น้ำก็จะได้ไหลลงมาครับ น้ำจะได้ไม่ขังในกะละมังด้วยนะครับ แล้วก็เรารดน้ำเช้าเย็นได้นะครับทำให้ผักกูดเจริญเติบโตได้ดีนะครับ นะสมมุติว่าเราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เราเห็นนะครับ เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ อ่า เราก็ใช้ดินนะครับ ดินนี้ก็เป็นดินจากใบก้ามปูหรือดินอะไรก็ได้ที่เราซื้อมานะครับห้าถุงร้อยสี่ถุงร้อยนะครับ เราก็เอาดินตัวนี้ครับสามส่วนนะครับสามส่วนด้วยกันนะครับ อ่าเทลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้แกลบนะครับ เพื่อทำให้ความชื้นของมันอยู่ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เมื่อเรารวมกันหมดนะครับ เราก็ คนนะครับ คนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใช้มือก็ได้ หรือว่าใช้อุปกรณ์ก็ได้ครับ คนให้เข้ากันนะครับ หลังจากคนเสร็จนะครับอ่า เราก็ต้องเจาะเป็นหลุมเป็นรูไว้ครับ นี่ดูดูตัวอย่างตรงนี้ครับ เจาะเป็นหลุมเป็นรูเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เมื่อเจาะได้แล้วเราก็ เอาครับนำ เรานำนะฮะต้น ต้นพันธุ์นะเรียกว่าต้นพันธุ์กูดนะครับ เอาไปจุ่มใส่เลยนะครับ เมื่อจุ่มใส่เสร็จนะครับ เราก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้วก็วางในบริเวณที่มีแสงลำไรนะครับ ถ้าหากเราวางบริเวณที่มีแสงลำไรเสร็จแล้วก็เรารดน้ำนะครับ เช้าเย็นนะครับ เรามาดูว่าให้มันชื่นตลอดเวลานะครับ ก็ จะทำให้ผักกูดก็เจริญเติบโตครับ เราก็สามารถที่จะ เอามาเด็ดกินได้นะครับ ก็วันนี้ก็ ก็คงจะมีสาระเพียงพอนะครับสำหรับการปลูกผักกูดในกะละมังครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ